สวัสดีครับ ผมโป้ง Motorbike On Tour นะครับ คลิปนี้เราจะมาดูนะครับว่าใน 1 วันกับอาชีพของผมนะครับ ผมต้องทำอะไรบ้างครับ แล้วก็ใช้ชีวิตยังไงช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ไม่มีมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าย้อนกลับไปสักประมาณ 3 ปีที่แล้วนะครับ ก็จะเป็นทริปสุดท้ายนะครับ ที่ไปเกาะช้างแล้วก็ไม่ได้ขี่อีกเลยนะครับ โอเคครับ ไปดูกันครับว่าใน 1 วันผมทำอะไรบ้างครับ ก็เริ่มต้นจากตอนเช้านะครับ ตอนเช้าก็ตื่นมาอาบน้ำ แล้วก็ทำภารกิจส่วนตัวเสร็จนะครับ ก็จะ ขับรถออกไปทำงานนะครับ ที่ทำงานกับบ้านก็อยู่ห่างกันประมาณสัก 10 กิโลนะครับ วันนี้ก็ฝนตก จากนั้นก็ขับรถครับช่วงขับรถก็จะดูข่าวนะครับ
งอิงตามแผนที่มาตราส่วน 1ต่อ 200,000
ลืมบอกไปนะครับ อาชีพของผมก็คืออาชีพครูนะครับ ก็เป็นข้าราชการนี่แหละครับ พอถึงโรงเรียนปุ๊บก็หยิบของนะครับ หอบของมาหอบของกลับทุกวันนะครับ แล้วก็ไปลงเวลานะครับ เนื่องจากเป็นโรงเรียนเล็กนะครับ ก็ยังลงเวลาด้วยการเขียนอยู่ เสร็จแล้วก็ไปทำความสะอาดห้องนะครับ บางวันที่พอมีเวลาก็จะทำเองนะครับ แต่ก็จะมี นักเรียนที่เป็นเวรประจำวันมาทำด้วยอยู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมเป็นครูคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเช็คเครื่องคอมทุกเครื่องนะครับ ให้มันพร้อมใช้งานทุกวัน ถึงจะใช้ไม่ใช้ห้องนะครับ ก็ จะต้องเตรียมให้มันพร้อมไว้ตลอดนะครับ แล้วก็ เนื่องจากคอมเนี่ย ที่โรงเรียนไฟมันตกบ่อยนะครับ เราก็ต้องมาจัดเรียงข้อมูลใหม่ตลอดนะครับ ทุกวัน เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ด้วยแอลกอฮอล์ จากนั้นนะครับ วันนี้เนื่องจากเป็นวันที่ต้องพาเด็กเข้าอบรมเกี่ยวกับความปลอดภัยบนระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ของ ห้องยูโซ ห้องยูโซนี่ก็เป็นห้องของหน่วยงานข้างนอกนะครับ มา ขอใช้สถานที่โรงเรียน ทำเป็นห้องเกี่ยวกับศูนย์การเรียนรู้คอมพิวเตอร์นะครับ เราก็เลยมาใช้ห้องนี้ทั้งวันเลยนะครับ ตอนเที่ยงก็ไปกินข้าว กินข้าวเสร็จก็ กลับขึ้นมาห้องนี้นะครับ ก็หมดไป1วัน จากนั้นก็ กลับบ้าน ระหว่างทางก็คิดเมนูไปด้วยว่าวันนี้จะกินอะไร แล้วก็ดูข่าวเหมือนเดิมครับ ช่วงขับรถก็จะมีเวลาประมาณ 10 นาที 15 นาที ผมก็จะชอบ ฟังไปด้วยนะครับ ก็ไม่ได้ดูนะครับ แล้วก็วันนี้ เมนูที่จะทำนะครับ ก็เป็นเมนู ต้มผักกาดดองซี่โครงหมูนะครับ ก็แวะซื้อซี่โครงหมูนะครับ จากนั้นก็ กลับมาถึงบ้าน ทำเหมือนเพิ่งกลับมานะครับ จริงๆเข้ามาแล้วรอบนึง แล้วก็ตั้งกล้องไว้ แล้วก็ออกไปเอาของ ล้างแก้วล้างอะไรที่เอาไปโรงเรียนนะครับ เพราะว่าผมจะเอาแก้วกับเอาช้อนส้อมไปเองทุกวันนะครับ กลับมาก็ล้าง ล้างเสร็จปุ๊บก็เตรียมทำ อาหาร แล้วแต่ว่าวันไหนจะทำวันไหนจะซื้อนะครับ ระหว่างนี้คุณครูปุ้มก็กลับมาถึงพอดี โรงเรียนไกลกว่านะครับ ก็ ถึงช้ากว่า วันนี้ทำเป็นต้ม ผักกาดดองซี่โครงหมูนะครับ แล้วก็ ซี่โครงหมูเนี่ยเราใส่ไม่หมด แล้วก็เหลือไว้ส่วนหนึ่งเอาไปอบ ไม่มีสูตรไม่มีอะไรนะครับ ชอบอะไรก็ใส่ อันนี้ก็หมัก ซี่โครงหมูนะครับ เอาไปอบในหม้อทอดลมร้อน เสร็จแล้วก็คนให้ เข้ากันทิ้งไว้สักหน่อยนะครับ ระหว่างทิ้งไว้เราก็มาทำอย่างอื่นนะครับ ก็มาทำต้ม ผักกาดดองซี่โครงหมูนะครับ ใส่เกลือนิดหน่อย เติมน้ำไปนะครับ แล้วก็ ใส่พริกไทยบด จากนั้นก็ปิดฝาหม้อนะครับ ต้มให้เดือด ระหว่างนี้นะครับก็มา เตรียมผักกาดดองนะครับ ผักกาดดองก็ใช้เป็นแบบกระป๋องนะครับ กับแบบซองจริงๆนะ คือซื้อแบบซองทิ้งไว้นานแล้วนะครับ จำไม่ได้ก็เลยไปซื้อกระป๋องมาเพิ่มนะครับ ก็เลยใส่ไปทั้งสองเลยนะครับ แต่ว่าแบบกระป๋องกับแบบซองก็จะต่างกันอยู่นะครับ แบบกระป๋องรู้สึกว่าเนื้อมันจะแน่นกว่า พอน้ำเดือดนะครับ ก็ใส่หมูลงไปนะครับ ผมไม่ได้ใส่พวก คนอหรืออะไรนะครับ ก็จะต้มใส่เกลือเฉยๆนะครับ จริงๆต้องมีกระเทียมด้วย แต่พอดีบังเอิญว่ากระเทียมที่บ้านหมดนะครับ ก็เลยใส่ไปแค่นี้ จากนั้นก็มาตัด ผักกาดดองนะครับ พอน้ำเดือดก็ เปิดฝาออกนะครับ แล้วก็เอาผักกาดดองลงใส่เข้าไป น้ำ ที่มาจากผักกาดดองในกระป๋องก็อย่าทิ้งนะครับ ใส่ไปด้วยครับ มันจะอร่อยตรงนี้แหละครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใส่มันก็จะเค็มๆเฉยๆครับ ระหว่างนี้นะครับ เราก็ไปทำ ซี่โครงหมู จะเรียกว่าทอดหรืออบก็ได้ จริงๆมันเป็นหม้อทอดลมร้อนนะครับ ก็ เรียกว่าทอดก็ได้ ทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วกันเนาะ ก็เรียงลงไปนะครับ เรียงลงไปในหม้อทอดเลย ก็ใช้เวลาประมาณสัก 20 นาทีนะครับ ก็ จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ออกมาใส่จานแบบนี้ จากนั้นก็มากินข้าวกันครับ นี่ก็หมดไป 1 วันนะครับสำหรับอาชีพครูของผมนะครับ นักเรียนก็บอกว่าคุณครูครับถ่ายผมด้วย ผมอยากออกช่อง YouTube นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ สำหรับ Motorbike on Tour นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บเงินอยู่นะครับ มอไซค์คันต่อไปจะเป็นรุ่นอะไรนะครับ ก็ ฝากติดตามด้วย น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ รายจ่ายค่อนข้างเยอะ แล้วก็เราก็พยายามที่จะ balance ระหว่างงานกับการใช้ชีวิตส่วนตัวเนาะ เพราะว่าช่วงหนึ่งผมทำงาน 7 วันเลย ผมสอนพิเศษด้วยนะครับ ก็ไม่ไหวครับ เงินได้แต่ว่าเราไม่มีเวลาเลยนะครับ ก็เลยลดลงมา ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็หมดไป 1 วันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ